ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมบุฟเฟ่ vlog นี้มีคนว่างจะพาทุกคนไปกิน
เหลือสองครับ
ข้าวไม่ใช่เดี๋ยวชินมา
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปกินข้าวที่โชคชัยสี่หาร้านกระจุกกระจิกนะครับผมเดินทางเรื่อยๆอย่าเพิ่งใส่แมสเพราะตรงนี้
ใช่ มาโปรโมทเกสโนวาอัลบั้มใหม่ล่าสุดครับ
ชื่อ ชื่อเพลงว่ารถเมล์สายแปด
ไกด์แค่ไหนคือไก่
นี่ไม่ใช่เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินหาแบบว่าหาเออ
ไปหาอะไรกินโจ้สินะ หาอะไรกระแทกปากหน่อย อยู่ที่นี่มันปากมันแบบมันว่างอ่ะแต่ผมบอกผมจบได้เลยนะ
เดินกันเล่นๆนะ เราเจอ
ที่เซเว่นหน้าโชคสี่ผมจบได้เลยนะ
จบได้เลย <laughs> ไอ้เหี้ย
จริงๆกล่องหนึ่งอ่ะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องสตาร์ทรถออกไปก็ได้เดินก็ได้
อิ่ม กูซื้อมันคนละกล่องกลับได้เลยสิบห้าทีจบถ่ายคลิปต่อไป
<laughs> ไม่ต้อง เดี๋ยวเราจะไป เราไปหาร้านแถวนั้นเผื่อว่าเขามีร้านแบบร้านเด็ดร้านดังมีของแบบของกินเล่นเยอะแยะ
อ่า ผมอยากไปกินเนี่ยโรตี
โรตี
ใช่ ที่โชคชัยสี่กลางซอย ไปกันไปตอนกลางวันจะไปยังไงก็ก็ช่างมัน มันจะไกลยังไงก็ก็ช่างมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปครับทุกคนชินมาแล้ว
เนี่ยมาแล้ว แล้วมึงแต่ง อ่ะ มึงอยู่ตรงกลางเลย มึงมาอยู่ตรงกลางเลย พวกเราแก๊งครีม
กระแสนะกูไม่ไปเลยเหี้ยกิมโ
ครีมโอครับ
คีโมครับ
อ
ครีมโอ คือช็อกโกแลต
นี่ครับ
แล้วก็
ครับบิดออกชิมครีมแล้วใส่นม
นั่นแหละคอนเซปต์แม่งเหมือนเลย
ใช่ครับ
อยากใส่หน้าว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้น้องใจเย็นไอ้สัส
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปโชคชัยสี่กันแล้วอย่าไปดูกัน
โทษโทษโทษไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนต่อยไม่เอา
ไปดูกันว่าเราจะโดนต่อยกี่โมง
ไม่ใช่ไปหาอะไรกิน
ไปหาอะไรกินนะครับไป
เออไป
ปกติพวกคุณกินแถวโชคชัยสี่กันบ่อยไหม
รู้ได้ไง กินอะไรบ้างโชคชัยสี่
โชคชัยสี่เหรอ
โชคชัยสี่เนี่ยผมกินพะโล้สงเป็ดพะโล้
อยู่เสนาสงอ่ะ
นี่พูดยัง
อ้าวเหรอ
ยังไม่เกินวัง
ใช่
ใช่สองอยู่วังหิน
หินเลยนะ วังหินนะ
อยู่วังหิน
เออปิดคลิปไหม
อ้าว <laughs> กูไม่รู้ที่
กูว่ารีวิววังหินอะกูได้เยอะแยะเลย
โอ้ยแป๊บนึง
แต่พอเสนากูเคยกินนะ
เออ
ไปกินเฝอ แต่มันก็น่ามาแบบมีเจ็ดแปดปีอะ
อ๋อกินเฝอ ร้านโชคชัยสี่มันมีร้านไหนไม่ถ้างั้น
โชคชัยสี่เหรอ
ไม่รู้แล้วว่าไม่ไม่ไม่ค่อยกิน
โชคชัยสี่เหรอ
เอ้ยไม่ต้องจีนโชคชัยสี่ก็ไม่ได้รวมคนจีน
จะมีส้มตำปลาเกียวที่เรากินบ่อยๆโชคชัยสี่
อ๋อส้มตำปลาเกียว
เราจะมาโชคชัยสี่ย่านโชคชัยสี่ย่านเสนาย่านลาดพร้าววังหินเนี่ยว่ะเอาโซนโซนนี้โซนโซนนิ่งนี้
อืม อืม
งั้นผมมีร้านกินเยอะเลย
โอ้
อยู่โคราช
ไอ้เหี้ยนั่นที่บ้านมึง
โชคชัยสี่ผมมีของหวานนะ
นี่ไอ้หนุ่มนักเที่ยว
แต่แม่งมีทุกที่แล้วไม่ใช่โชคชัยสี่อย่างเดียว
หนาว
ผมมีถิงถิง
แต่ข้างหลังอ่ะ
จริงๆคืออะไรอ่ะ
ใช่
ถิงถิงคือแบบอารมณ์แบบ บิงซูอะไรพวกนี้แล้วก็มีแบบไอติม อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวที่ชื่อขึ้นชื่อที่ย่านรังสิตนะครับ
จะไม่ใช่
เขาขึ้นชื่อใหญ่มากฮะ
ใช่เบอร์เลอร์
น่าจะเสียภาษีเยอะเลย
ขึ้นชื่ออยู่แล้วล่ะ
ใช่ครับผมภาษีป้ายแพงมากนะฮะ
ไอ้เหี้ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ชื่อร้านว่าร้านก๋วยเตี๋ยวสามแซ่บนะครับผม
เออ ถ้ามึงไปรังสิตอ่ะ มึงเจอสามชาติเนี่ย
นี่
ว้ายว้าย
ดับเบิล
ทำไมกู
โอ้โหไอ้เหี้ยกี้จนไม้พีค
ทำไมกูไม่เห็นชื่อร้านเลยวะ
โอเคโอเคไปครับลงลงเลยเลยบอล
เฮ้ยจริงแล้วนั่งกินอย่างนี้ก็ได้ปะ
<laughs> อีฉันแล้วตรงนี้ตรงกลางจะกินไงอ่ะ
ไม่เอาร้อนเฮียแม่งไม่สตาร์ทรถ อย่าซีเหลงนะ
กว่าคลิปจะออนอ่ะก็หมดกระแสไปแล้ว
ครับวันนี้เราก็สั่งคนละชามก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปหลายๆสถานที่นะครับกลัวว่าจะอิ่มร้านแรกแล้วจะปิดคลิปเลย
อ่าใช่แล้วครับ
สิบเจ็ดล้านวันนี้สิบเจ็ดล้านเด็ดแห่งย่านโชคชัยสี่
มึงเก็บงบไว้ทำอย่างอื่นบ้างเถอะ
อันนี้นะครับเราก่อนที่เราจะสั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่เราสั่งเขาเรียกว่า
กากหมูมึงจะปิดทำเหี้ยอะไร
กากหมูนะฮะกากหมูนี่
ไกลไปไอ้เหี้ยเดี๋ยวเล่นมันไอ้ห่า
เฮ้ยเดี๋ยวมาชิมอันนี้ก่อนพี่สมัคร
ชิมชิม
อันนี้นะครับเป็นยำ เป็นหมูกรอบที่อร่อยที่สุดใน กากหมู แล้วคุณแดกผัก
หมูกรอบด้วยแล้วก็มีผักด้วย
หยอกเล่นหยอกเล่นนี่นะเอามาหน่อย
ว่าแม่งมีความแซ่บอ่ะ
จุ่มๆข้างในหน่อย
เป็นไง
มันออกแนวเผ็ดหวาน
มึงยังไม่ได้กิน
อยู่แล้ว
มันมันคล้ายๆกับเอ่อ
เผ็ดหวานน้ำน้ำจิ้ม
น้ำน้ำจิ้ม
ลวกจิ้มป่ะ
ใช่คล้ายๆน้ำจิ้มน้ำจิ้มลูกชิ้น
ลวกลวกจิ้ม
ลวกตอน
อ๋อเดี๋ยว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 ชุ่มมือเลย
อืมเค็มหวาน
อืม
น้ำจิ้มลูกชิ้น
น้ำจิ้มลูกชิ้น
ก็แปลกใหม่
ปกติปรุงกันไหมคะก๋วยเตี๋ยวปรุงกันยังไงอ่ะ
คิดว่าเดี๋ยวปรุงอะไร
ปกติถ้าเกิดเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือมันจะมีรสชาติอยู่แล้ว
เข้มข้นอยู่แล้ว
สำหรับ สำหรับผมอะถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบไม่รู้ว่าย่านไหนนะถ้าเป็นย่านรังสิตมันจะเผ็ด ก๋วยเตี๋ยวเรือที่มันอยู่ในในน้ำอะ
อ่าใช่มันจะเผ็ดแต่ถ้าเป็นย่านโคราช
มีความเผ็ด ย่านโคราชไม่ค่อยไม่ค่อยไป
ทำไมอ่ะก็บ้านมึงไม่ใช่เหรอ
ปีหนึ่งไปสองสามครั้งเองกูคุยไปงั้นแหละ เตี๋ยวเรือไอไอปอประทัดอะ
ปอประทีปไอ้เหี้ย
ประทีป มึงจะไปจุดเอาตรุษจีนกันหรือไง
เสียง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 
ทำไมเหรอ
<laughs>
อ่ะสรุปแล้วถ้าเกิดผมกินก๋วยเตี๋ยวเรือบางทีไม่ปรุงเลย
เหมือนกันผมก็ไม่ปรุงเลยไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหรือก๋วยเตี๋ยวอะไรก็แล้วแต่
ผมไม่ปรุง ถ้าถ้าเห็นผมปรุงเนี่ยคุณ
บอลเอาอะไรไปใส่
อะไรกูเล่นอกมาเมื่อวานกูฟิตเนส
โอ๊ย
เออแต่เล่นเยอะไปหน่อยแม่ง แม่งพุ่งจัดเลย
อกฟูเหรอ
เออแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือผมจะไม่ใส่พริกเพราะว่าบางคนอาจจะชอบแต่ผมรู้สึกว่ามันมีความเปรี้ยวความเผ็ดอยู่ในอืม
อ๋อเขาใส่อันนี้
มันจะแบบตัดรสชาติผมก็จะ original ก็คือเป็นน้ำปรุงบวกกับ
น้ำเลือด
เลือด
จบเลย
กินหมดด้วยเก่งจัง
นี่รอบปีนี้เลยปะเนี่ย อืมไม่หนุ่ม ปกติกินไม่ค่อยหมดหรอ
น่าจะไม่หมด
พี่สมัคร พี่สมัครป่วยมานะ
เบนซ์บอกว่าเบนซ์เบนซ์รู้จักร้านกาแฟร้านใหม่
คือน้องเบนซ์รังสิตเนี่ยเขาบอกว่า รู้จักร้านกาแฟร้านหนึ่งที่แบบดี เราก็ไว้ใจได้
แต่ผมผม ผมก็มีอีกร้านหนึ่ง
นั่นแน่เริ่มขิงกันแล้ว
เฮ้ยวัดได้เลยนะ เอ็กได้เลยเอ็กได้เลย
เคยไปไหมไอ้ที่เขามาเปิดใหม่อ่ะผมยังไม่เคยไปนะแต่รู้สึกว่าเขาเพิ่งมา
นี่เหมือนสอนอเลย เหมือนสอนอเลย
แต่รู้สึกว่าดีหน้าร้านดูดี
เปิดใหม่ ใช่ดูดีเลย
เดี๋ยวเราไปกินขนมหวานต่อครับทุกคนไป
เจอร้านขนมหวานครับ
ตอนนี้นะเรากำลังไปร้านคาเฟ่นะครับผมเป็นแบบว่า สวยๆเราก็ต้องจบด้วยขนมหวานเค้กและ
แต่ไม่จบนะเอาจริงไม่จบนะ
ยังไม่จบเราจะต้อง
แค่ขนมหวานมันเป็นแค่แบบว่าชิมลาง
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เออ
เราจะต้องไปกินเขาเรียกว่า main course ของเราก็คือ
ฟัวกรา
ขนมครก ป้าหนุ่ย
หก
ใช่ขนมครกป้าหนุ่ย
ขนมครก
เหี้ยผิดคาดไปเยอะเลย
ตรงไหนที่อยากกินหมด
จากฟัวกรากูแม่งเป็นขนมครกแบบ ปิด
เข้าไปเข้าไปไปยังไม่ถึง
ว้าว
ตอน
เปิด
ไอ้
นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดปะวะ
อ่ะเปิดดิมีรถจอด
ดูข้างหน้าเหมือนไม่เปิด
โอ้โหดูข้างหน้าแบบ
ลอฟออกไปทางลอฟ
อันนี้ก็คือแบบกาแฟที่เป็นแนวแบบ
ลอฟ
loft นะครับ
ลอฟล้าง
นี่ไม่ใช่
อ๋องั้นเอาตรงกลาง
คุณไม่ชอบกินกาแฟนี่
นะครับอันขวานี่เป็นมะพร้าว
ผมกินขนมเอง
ก็เลยถนัดถนัดแนวนี้มากกว่า
ตรงกลาง
อันนี้น่ากินจังเลย ภาวนาให้ไม่ไม่เป็นชีสเค้กอันนี้คืออะไรเหรอครับ
โอ้โห แมคคาเดเมีย
มัคคาราเม่มาอะไร
นี่ครับมานี่อ่ะนี่อันนี้คืออะไรลงคั่ว
ไอบอลบอกว่าเครื่องปั่นสมูทตี้
เครื่องปั่นสมูทตี้ครับคือเอาน้ำใส่
บอลอย่าเข้าไปบอลอย่าเข้าไป
นี่หมดแล้วนะ
ไปยุ่งวุ่นวาย
ผมอธิบายเดี๋ยวคนดูไม่เข้าใจ พวกอ่อน
อุ้ยนี่
เปรี้ยวแล้วออกเป็นแบบว่าวิสกี้รัมวานิลาอันนี้ผมชอบนะ
นี่
อันนี้ถ้าทำกับพวกเมนูพวกกินกับส้มไอ้กาแฟส้มอ่ะอร่อยกินกับลาเต้ก็ดีแต่บอกเพิ่มหวานนิดนึงมันจะอร่อยมันจะเหมือนขนม
อ่า เบสหลักของเขาคืออะไร
อ่ะใช่มันคือเบสหลักของเขาคือ
เนื้อที่ใช้ในการป่นคือเนื้อ
เนื้อ cinnamon
โอ้โหเหี้ยรู้หมดเลย
butter ช็อกโกแลตแล้วก็
นึกว่าเก่งเลย
นั่งอ่านตรงนี้เลย
มึงสั่งกาแฟอะไรวะ
ไม่กินกาแฟ
อ้าวมึงสั่งอะไร
มาเพื่อสั่งสมูทตี้
ทำไมสั่งสมูทตี้อ่ะ
กินกาแฟไม่เป็น
โอ้โหเขามึงไม่กินกาแฟนะเว้ยมันมีหลายอย่างเว้ยมันมีสมูทตี้มีชาเขียว มีน้ำผลไม้มีทุกอย่างไปสั่งได้
อืม
แต่แต่มีอย่างเดียวที่มึงสั่งไม่ได้
อะไรอ่ะ
สั่งส้มมากิน
เทคสองไอ้ชัด
แต่มันสั่งได้อย่างเดียว สั่งได้อย่างเดียวเหรออะไรนะ
แต่มีอย่างเดียวที่สั่งไม่ได้
สั่งได้หลายอย่าง
อ๋อ สามสองหนึ่ง แต่มีอย่างเดียวที่สั่งไม่ได้
อะไรอ่ะ
สั่งให้กูไปรักมึง
สั่งให้มารักกับกู
ใส่มึงมาแล้วกับกู
เหี้ย
แต่มีอย่างเดียวที่สั่งไม่ได้
แต่มีอย่างเดียวที่สั่งไม่ได้
สั่งอะไรวะ
คือสั่งให้มันรักกับกู
คือสั่งให้มารักกับกู
โอ้ย อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยทำไมมันจบแค่นี้ไอ้เหี้ยไม่ใช่หนังเดือดร้อน เฮ้ย คนละชิ้นกัน
ไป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 
รอก็มา
ช้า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 เออค่อยๆเดิน ทำโรบอทด้วยตอนเดิน
กูช้าแต่มึงพูดเร็วมาก
<laughs> ไป
มันมันโป๊ะกับมึง
อ้าวแล้วของพี่อ่ะ
เล่นของใหญ่ รอกันแป๊บนึง
รอแป๊บ
ตอนนี้เล่นของ
ได้
<laughs> ตาพี่
เล่นของมิเชล
Dirty ของผมจะมีประกอบด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ แก้วกาแฟ
นี่อะไรเอ่ย
เลมอน
อันนี้เป็นเลมอน
แล้วเขานั่งกินกับเพื่อนด้วยนะเขาจะนั่งคนเดียวเลยนะอีเนี่ย
ทาส ไม่ได้กินแล้วมั้งวันเนี้ย
ยังหมันเคี้ยวมาก
Dirty นะครับผม น้ำเปล่ากู
อ้าว
อ่ะกินกับอะไรอ่ะ
อันนี้เขาไม่ได้นี่เหรอ
กินกับแก้มกับกับตัดเลี่ยนอันนี้
อ๋อ
กับกาแฟ
นึกว่าเขาเอานะ
ไอสัตว์เป็นน้ำกองกลางเลย เหี้ยไม่ใช่มูลนิธิไอสัตว์ โหดีว่ะ มาเลย
อ่ะทำไมคุณไม่กินกาแฟอ่ะกลับมาคำถาม
โคตรนานเลยคำถามเนี้ย คุณกินลาเต้แล้วใช่ป่ะแบบผสมนมอะไรเงี้ย
ใจสั่น
อ๋อใจสั่นใจสั่นมา
อืมเสกโลโซ
ไม่
เฮ้ยกินทัดทัดไอ้นี่ไงเลมอน
เค้กเค้กเปรี้ยว
เป็นทาร์ตว่ะแข็งมาก
คุณก็เลยกินนี้
ใช่ครับ
แล้วมีวิธีการแก้ง่วงไงก็คือหลับไปเลย
แบบเลย ก็ง่วงก็
ใช่ง่วงก็ต้องหลับพอหลับปุ๊บหายง่วง
นอนเลย ได้
ถูกต้องที่สุดแก้ปัญหา
ก็ แล้วตื่นมาค่อยกระวนกระวายกับงานอีกที
มันมีทริคอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดผมง่วงจัดๆเลย คุณนอนให้แบบ ให้ได้ประมาณสิบห้านาที
ไม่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 
มันจะเป็น circle สมองทำให้แบบมันมันมัน boost ขึ้นมาได้อีกทีหนึ่งเฮือก
อย่า
อืมอร่อย
อย่าฟังชินอย่าฟังชิน
ทำไมอ่ะ
ทุกครั้งตอนถ่ายแบตพอเริ่มแบตเริ่มหมดแล้วอะ ดึงออกมาไม่ได้เลย
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
ไม่มีจังหวะนอน
<laughs>
มึงลองให้มีโซฟาแล้วมันต้องเงียบๆทุกคนเงียบๆสิบห้านาทีผมจะ
ขออีกสักสิบห้านาที
boost ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
เรากินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันร้านขนมครกป้าหนุ่ยไปครับ
แต่ไม่จบนะผมมีชาเขียวกับ
อันนี้ กินอิ่มเรียบร้อยกินข้าวแล้วกินหวานแล้วก็กินหวานอีกนะครับผมต่อไปนี้
จริงๆไม่มีกฎเกณฑ์และสมัยก่อนนะกินข้าวไม่ตบหวาน
ไม่ได้
กูกินหวานก่อนเลยตั้งแต่เช้า
ไม่เอาจริงพวกนายกินกินได้ไม่เยอะเท่าเดิมแล้วหรือเปล่า
มัน ไม่จริงๆกินได้เยอะเท่าเดิมคือชินกับบอลมันแก่ขึ้นมันก็กินได้น้อยลง <laughs> น้ำลายไหล
กูบอกแล้วกูเป็นคนกินกาแฟง่วง
อ่าอ่า
ตาแม่งตีแล้วเนี่ย
อ่าพอเข้าใจได้
น่าจะเต็มอิ่มนะสำหรับถ้าไปดูแต่ว่าเรายังกินไม่อิ่มนะ
ได้เดี๋ยวเราไปเติมให้เต็ม
คือย่านโชคชัยสี่
จ้า
ย่านลาดพร้าววังหินน่ะ มีเยอะแยะมากมาย
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเราถ้าเกิดมี อี พี หน้าเดี๋ยวเราไปต่อที่เออใกล้ๆออฟฟิศเราเหมือนกันกองปราบ
เออกองปราบ
โจ๊กโจ๊กกองปราบ
โจ๊กโจ๊ก
เออแต่แถวนั้นมีเยอะเหมือนกันอาหาร
แล้วก็ กะเพราป้าปองโอ้โหทุกคนนี่เด็ดมาก
เออ
เฮ้ยเขาขายพระเครื่องเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ มันคือมันคือ
<laughs> เหี้ยอ่อนได้วะ
อะไรบ้าง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เออใช่อ๋อเขาทำเขาทำนี่มันฮิตอยู่ช่วงหนึ่งนะ
เอาเสียง
ใช่ใช่
ตอนนี้เรากำลังจอดรอเดี๋ยวรอดูก่อนว่าเหยื่อมาเมื่อไหร่เตรียมลงชาร์จเลยนะ
ไม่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 ได้ไอ้แก๊งลัก
ฮะ
รายการแพงเหรอ
ทรัพย์ตบทรัพย์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
วันนี้เป็นร้านกุ้ยช่ายที่สมัครกินตั้งแต่เด็กนะครับกินแต่อนุบาล
เด็กเลย เนี่ย
นะ
อาม่าชอบใช้มาซื้อบ่อยๆใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไปดูกันดีกว่า
อาม่าผมให้สกา
เอาอะไรจ้าบอล
พิซซ่ากับกะหล่ำ
กุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายอะกะหล่ำ
เออ
เอาอะไรผม
เอากุ้ยช่าย
กินไม่เป็นผมบอกเลยตรง
จริงเหรอบอลอร่อยนะเว้ย
ใช่ผมแบบพยายามกินแล้ว
เหลือเหลือกุ้ยช่ายกับอะไร
กุ้ยช่ายกับกะหล่ำ
กะหล่ำเป็นยังไง
กะหล่ำ
เนี่ย
กะหล่ำแบบไส้ไส้กะหล่ำไง
กุ้ยช่ายอะ
ดันทุลังวันนี้นะครับผมก็อันนี้เราจ่ายตังค์แล้วนะ เราจะมาแบบถือสำเนาแล้วก็มาจับเราสองคนไม่ได้นะ
<laughs> เดี๋ยวเป็นประเด็นเดี๋ยวเป็นเรื่อง เฮ้ยตอนนี้มีรสช่องนะครับผม
บอลน่าจะกินได้แล้วช่อง
<coughs>
อ๋อเอารวมมิตรหรือสิงคโปร์
ผมกินสิงคโปร์
สิงคโปร์ครับ
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทเท่านั้น
โอ้คลาสสิกคลาสสิกทุกคน นี่ใส่แก้วฝาฟับหนึ่งสองสามปุ๊บ แต่น้ำแข็ง
เทใส่กระติกปุ๊บหยิบแก้วใหม่ปุ๊บ <laughs> แล้วสับสน
งงนะทำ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 ไม
<laughs> ทำทุกอย่างที่เราพูด <laughs>
เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บใส่ถุง
ใส่ปั๊บใส่ฝา
เอาหลอดเจาะปุ๊บกินเอง
สามเจ็ด
ปุ๊บ ปั๊บ
นี่ถุงหิ้วถุงหิ้ว
ให้คนถัดให้คนถัดไปฮึบ
โอ้โห ดูกินงี้ฉ่ำฉ่ำ
อื มขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่ชินชิมเลย
เอ้ย
เฮ้ยนั่นนั่นอื
เฮ้ยนั่นถุง ไอ้บ้าดูถุง
ม เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ได้ของกินแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
ยัง
จบดื้อ
ยังไปเที่ยวฟรีก่อน
จบดี
ๆจบแบบดื้อๆ ใส่ลงใส่ลง
ไม่ใช่ บอลเอาอะไร เอาวุ้นวุ้นดีกว่ากินวุ้นมะพร้าว
เฮ้ยมีน้ำแตงโมปั่นนะ เอาไม่มี
อ่าเอาน้ำมะพร้าวครับร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็เอาเอาวุ้นมะพร้าวด้วย
ใช่
หนึ่งลูก
หนึ่งหนึ่งลูกครับผม
ครับน้ำหนึ่งวุ้นหนึ่งจ้า
เอาแบบมีเนื้อไหมคะ
เอามีเนื้อหน่อยๆมีหวานน้อยไหม
มันไม่ได้ใส่น้ำตาล
นี
นี่
แปล่ว่าของแท้บอกไม่ได้ช่วงนี้น้ำตาลแพงครับ
มัน <laughs>
ไม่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 ได้ใส่
ไม่ใส่อยู่แล้ว
อ๋อไม่ใส่อยู่แล้วไม่ใส่แล้วเท่าไหร่ครับผม
อันนี้สี่สิบห้า อันนี้สามสิบห้า
เป็น แปดสิบบาท
เจ็ดแปดสิบแปดสิบ
ขาดอีกสิบบาท
ลวงไงลวงเลย
ไม่มีค่ะเรียบเลยจ้า เรียบเลยจ้า ลดได้ไหมจ้า
สแกนไหมล่ะ
ลดไม่ได้จะลูกน้ำตาลแพง
น้ำตาล
มะพร้าวแกง
ฝากฝากคุณพี่ถามได้ไหมคะว่าสแกนได้ไหม
ต้องถามพี่เขา
ถามได้ไหมคะสแกนได้ไหม
สแกนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ให้คุณพี่ถามว่าสแกน
พี่ต้องถามผม
เออสแกนได้ไหมคะ
ได้ครับ
อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐี เงินล้น เขาบอกอะไรอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยเอ้ยถ่ายยัง
ถ่ายแล้วครับผม
วันนี้ครับรวม ของสีเขียวนะครับน้ำเขียวเขียวกุ้ยช่ายเขียวแล้วก็
จึ๊บ
ลอดช่องเขียว
บวกอ่ะและอย่างหนึ่ง
มะพร้าวเขียว
วุ้นมะพร้าวเขียวบูดนี่
อืมไม่บูดอร่อยเขียวกำลังกิน
ชิมชิมเลยนะ
วันนี้ครับของเขียวๆที่เราได้รีวิวมาจากโชคชัยเสียว
โชคชัยศรี
เอาไม่กินกุ้ยช่ายก่อนเนาะ
อ่า
กินกุ้ยช่ายก่อนทุกคน
ผมกินนะผมกินเลย
บอลเอาเลยมา
ผมกินเลยครับ
ไอชิ้นตักให้บอลด้วยนะ
ได้เลยคุณ
สีเขียว
กำลังพอดี
แม้ทั้งรถขยะที่ผ่านมาบ้านวันนี้ รถถังขับก็สีเขียวเฮ้ยวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับสีเขียววะ
ก็สิ
สีเขียวเหนียวซับปีนี้สีเขียวกำลังมาสีเขียวเหนียวซับ
วันนี้ออกสีเขียวเนี่ย สีน้ำตาลปีนี้ นี่พี่สมัครกำลังแบบ แหกไส้โทษนะใครยังซีเกียงในวันเนี้ย
<laughs> ข้างหลังข้างหลัง
คือตอนนี้เป็นยังซีเกียงแล้ว
ข้างหลังข้างหลัง
อ่าเอาให้มาชิม
อุ้ยไส้เยอะมาก
หูยตักซะเยอะเชียว
ก็เยี่ยแล้วกูไม่กิน โอ้ยกำลังโตเนาะ
กี่รอบนึงนะ
อืม
เอาชินะเอา
เป็นไง
กินต่อจากมึงแล้วกัน
อืมอันนี้อร่อยหวานหวานเค็มเค็มแล้วก็ไส้นุ่ม
ต่อไปวุ้น
หวานมะบุน ไอ้ยา
โอ้โห จริงๆคือพวกนี้คือมันเป็นน้ำมะพร้าวอยู่ข้างในใช่ไหมแล้วก็เขาเอา
อ่าใส่ผงวุ้น
ผงวุ้นเข้าไปใส่แล้วคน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  นี่ทุกทุกลูกนี่คือป้าปีนเก็บ
อืม
ทุกอันเลยนะ
อ๋อหอมมากคือน้ำตาลมะพร้าวดีมาก
ฮะ
ผมตาลมะพร้าว
ความ
เดี๋ยวนะ
ตาลทราย
อ๋อ
ป้ามึงปีนเก็บ
<laughs> อืม
รสชาติเป็นไงหวานไหมต้องอย่างนี้ก่อน
ไม่หวานมากไม่ได้หวานแบบปรุงรส
อ่ะ
หวานของมันอยู่แล้ว
หวานโดยธรรมชาติเอางี้
แล้วก็
เหมือนเหมือนมะพร้าวไหม
คล้าย
มือมะพร้าวไอ้สัส
นี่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  โอ้โหเห็นอย่างเงี้ย
ๆเป็นไง
แปดสิบบาทนะครับ
อืม
เท่าไหร่
ไม่ยากสองอย่าง
เอาสองอย่าง บอกไม่ใส่น้ำตาลไม่อะไรเลยนะแบบว่าธรรมชาติเลย
อันนั้นก้อนอะไรอ่ะ
อ๋อคนยังตีน้ำตาลไม่แตก อร่อย
เหี้ย
มะพร้าวเป็นมะพร้าวน้ำหอม
The best พี่บอกว่าไง
หอมอร่อย the best หวานกำลังดีจริงถ้าเกิดใส่น้ำแข็งนะแม่งจ้าบเลย
อืม มีนะ
ถุงนี้แม่งจ้าบมาก
อุ้ย แม่งสุดสวิงลิงโก้เลยปะ
สุดมิงลิงโก้อ่ะกินแล้วแบบโอ้โหจะแหววอ่ะ
โอ้ย สุด สุดสแกนสุดสแกน
สุดสแกนแบรนด์ไทยเลยอ่ะ
ดูสแกนเหรอ
เออ
แม่งอย่างเฟี้ยวอ่ะ
โอเควันนี้ก็ถือว่าเป็น
เฮ้ยยังเหลือนี่เหลือนี่
เอ้ามึงกินบนรถแล้วไม่ใช่เหรอ
ตอนแรกมันเป็นหวานหวานเขาเรียกหวานร้อยหวานร้อย
หวานมาก เออ
ระหว่างทางผมหมุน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 
เขย่าไปเรื่อยๆ
ตอนนี้เหลือหวานยี่สิบแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
จืดจืดเร็วมากนะอืมครับผมคลิปนี้ประมาณนี้ครับทุกคน
ที่น้ำแข็งแม่งละลายนะ
vlog นี้มีคนว่าง
ใช่สบายสบาย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับชอบแบบไหนคอมเมนต์มานะครับเราจะได้ปรับปรุงในคลิปต่อๆไปอันนี้เราแบบเป็น
อืม
vlog สบายๆนะครับกินย่านโชคชัยสี่แต่ถ้าเกิดคนดูอยากให้ไปกินย่านไหนก็คอมเมนต์มานะครับ
ครับ
ที่ไม่ไกลมากนะครับไม่ใช่ให้ผมไปกินแบบ
ครับ
เชียงใหม่
อเมริกาอะไรเงี้ย
อ่าใช่ครับผม
โคราชโคราช
อืม
รีวิวโคราชดีกว่า
อ่าได้ครับผม
ไม่ได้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 
นี่ต้องหิ้วดูด
นี่นี่นี่ไม่ได้แดก
เอ้ยต้องยืนกินได้ปะนั่งแบบนี้มันไอ้นั่นปะคะไม่ไม่ค่อยแบบเข้าถึง signature
Layer custom
ทางนี้ไอ้บอล
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยโถ่เฮ้ย เหี้ยไปกอดกันซะแล้ว
ทำไมล่ะเหี้ย
มาไปเถอะ
เออไอ้เหี้ยจะอ้วกแล้วไอ้สัตว์
อิ่มเหรอ
ไม่ลอย
ไอ้เหี้ยเออ ทั้งให้ป้าแบบช่วยเล่นมุกเล่นมุกกับป้าเล่นนู่นนี่นี่
โอ้ยมวนท้องเผื่อมันปิด
ไม่อร่อย
ไว้เจอกันครับ
เสียงกู
อร่อยอร่อยอร่อยครับผมเชิญครับผม
ครับผมไว้เจอกันครับบ๊ายบาย
เจอกันที่หน้า